สวัสดีค่ะ นางสาวจุไรวรรณสุวรรณมณี ครูตุ๊ก ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สาม จังหวัดสงขลา วันนี้ครูตุ๊กจะมาสอนเรื่องการปฏิบัติตนในการมีส่วนร่วมการทำกิจกรรมในครอบครัวกันนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนบอกการปฏิบัติตนในการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครอบครัวของตนเองได้นะคะ เช่นการทำอาหาร การเก็บกวาดบ้าน การปลูกต้นไม้ การพับผ้านะคะ นักเรียนมาดูกิจกรรมในครอบครัวกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง นี่กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมการทำอาหารใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ กิจกรรมที่สองคะ กิจกรรมอะไร กิจกรรมการเก็บกวาดบ้านนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่สามนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยคะ กิจกรรมปลูกต้นไม้ค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ กิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมการพับผ้า เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ครูตุ๊กได้มาสอนในเรื่องการทำกิจกรรมในครอบครัวกันนะคะ ครูตุ๊กก็ฝากผู้ปกครองนะคะ เมื่อผู้ปกครองได้ทำกิจกรรม แล้วก็สามารถที่จะให้นักเรียนไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ เหมือนว่าผู้ปกครองจะทำกิจกรรมการทำอาหาร ก็สามารถบอกนักเรียนได้นะคะว่านี่คือการทำอาหารนะคะ การเก็บกวาดบ้าน ผู้ปกครองก็สามารถที่จะบอกนักเรียนนะคะ และก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะ วันนี้ครูตุ๊กก็ขอขอบคุณผู้ปกครองมากนะคะ ขอบคุณค่ะ